คุณผู้ชมครับเรามาดู มาทดสอบพลังซูมของกล้องวีดีโอ Panasonic HC V สองเจ็ดศูนย์ กันนะครับ นี่คือ Panasonic Camcorder HC V สองเจ็ดศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับมาดูพลังซูม เก้าสิบ เอ็กซ์ นะครับคุณผู้ชมครับ เก้าสิบ เอ็กซ์ ของพลังซูมนะครับ เป็น Optical นะครับคุณผู้ชม Optical Zoom มาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับพลังซูมของเจ้า Panasonic HC สองเจ็ดศูนย์ นะครับซึ่งซูมได้ไกลมากๆนะครับ ผมไม่มีขาตั้งนะครับ ใช้มือจับเลยภาพอาจจะสั่นๆ สวยงามนะครับดูนกได้ไกลๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่คือ Panasonic HC V สองเจ็ดศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ซูมได้ไกลแล้วก็ภาพสวยงามนะครับ ภาพแทบจะไม่แตกเลยนะครับคุณผู้ชมครับแตกเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่การซูมได้ เก้าสิบ เอ็กซ์ นี่ถือว่า สุดยอดแล้วครับเอาเหมาะสำหรับการไปดูนกนะครับ ตัวนี้สวยงามสุดครับนก นั่นแหละครับคือพลังซูมนะครับคุณผู้ชมครับพลังซูมของเจ้า Panasonic HC V สองเจ็ดศูนย์ นะครับดูครับดูตั้งไกลเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมมาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ดูครับ อันนี้ซูมสูงสุดเลยนะครับ เก้าสิบ เอ็กซ์ ครับ สุดยอดแล้วครับในการถ่ายนกในการดูนกนะครับ ดูครับ พลังซูมของกล้องถ่ายวิดีโอ Panasonic HC V สองเจ็ดศูนย์ นะครับ สุดยอดมากๆครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ